สีชมพู
โอ้โหแล้วเขาใหม่ทั้งคู่เลย
ตอนเย็นอีกจะมีเวียนเทียนประทักษิณาวัดทุ่ม หลังจากเสร็จเวียนเทียนแล้วก็จะมีพีใครที่มารุ่นนี้ได้กำไรนะโยมนะมีก็อยู่นะเช่นปีนี้ เสร็จก็ประมาณตีหนึ่งได้นะโยมนะ โยมทอดกบก็โยมเนี่ยโชคดีมากเลยนะโยมใครมาอยู่ปีนี้นะโยมนะปีห้าศูนย์เนี่ยนะครั้งเดียวนะคือในรุ่นนี้เท่านั้นแหละใครหลุดรุ่นนี้ไปแล้วไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะโยมนะ เพราะว่าปีนี้ทั้งปีเดียวเนี่ย ใครหลุดในสิบวันนี้นะโยมนะใครไม่ได้มาอยู่ใน ในช่วงนี้สามวันนี้ปีนี้โยมจะไม่มีสิทธิ์ ตอนแนวในปีนี้จึงมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะโยมนะ ใครที่มาในวันคนนี้เป็นผู้กอง น้ำร้อนลวกไฟไหม้ นะโยมเขาจะได้ทำงานสะดวก โยมเขาจะได้ทำงานสะดวกนะรอสักพักหนึ่งอีกไม่เกิน พอปีที่แล้วเนี่ยไม่พอจำหน่ายนะโยมนะไม่พอจำหน่าย สามสิบสองล้าน วัดไร่ขิงเนี่ยโยมนะสิบหกล้านตอนนี้ก็บอกว่าเครื่องมืออันเนี้ยราคาสามสิบสองล้าน เออเอาไว้ทั้งปีเลยนะโยมนะใส่ตู้เย็นไว้นะโยมนะ แล้วก็รสชาติ
ขีดหนึ่งมันนำได้สามอัน
โลละหกร้อย เออแล้วจะหมดนะโยมนะว่าอาจจะมีโยมเหมาก็มีเพราะว่าเพื่อน เออยังไงก็ไม่หมดนะโยมนะใจเย็นๆของการที่เราทานเพื่ออิ่ม เพราะทานเพื่อทานโยมนะเนี่ยตาพวกนี้ยูทูบมากเลย โยมให้ขายแล้วอ่ะ นะก้อนละยี่สิบเนี่ย อ่าเพชรอ่าเพชรผดเปล่งทางผู้กอง
คุณหลวงพ่อท่านยังมี
อ่ะต่อไปก็คงจะต้องมอบหนึ่งใบใส่มือ เอาลงมาด้วย เออ เอาอย่างนี้แล้วกันก็คงจะต้อง
พระครูไพศาลสาครกิจ เจ้าอาวาสวัดเกตุมดีศรีวราราม ได้ลงสู่ กราบ
หลังใหม่ที่กำลังประกอบพิธี ถวายลูกนิมิตเอกให้วัดเกตุมดี ตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน
ติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห
พร้อมกันมุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิอัตถสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิ
หลายสิบแปด จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิถวาย ผ้าป่าบังสกุล กับจตุปัจจัยดี มีบิดามารดา มีท่านพ่อบรรทุนสิงห์ มีหลวงพ่อพระครูภาวนาวรคุณเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ